ไล่สกัดตามจับหนุ่มขโมยรถจักรยานยนต์นะครับแว้นหนีไม่รอดจนมุมพร้อมของกลางเช็คประวัติคดีเพียบเลยแหละครับ อันนี้ต้องจับให้ได้นะครับ แล้วก็ของ ที่ขโมยไปเนี่ยนะครับต้องไปตามนะฮะเพราะว่าบางทีเจ้าของรถเนี่ย ยังผ่อนไม่หมดเลยนะครับถูกขโมยไป ตัวเองยังต้องไปผ่อนต่อทั้งที่ไม่มีรถใช้แล้วเนี่ยนะครับมันทุกข์ทรมานใจนะครับ อันนี้ก็สืบเนื่องมาจากศูนย์วิทยุสน.บางเขนครับได้รับแจ้งเหตุมีการลักรถจักรยานยนต์ที่จอดไว้หน้าธนาคารไทยพาณิชย์สาขาสะพานใหม่ปากซอยพหลโยธิน 46/1 เจ้าหน้าที่จึงไปตรวจสอบพบคนร้ายกำลังขับขี่รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยหลบหนีนะครับก็เลยไล่ตามสกัดจับตามเส้นทางถนนพหลโยธินผ่านแยกเกษตรเลี้ยวซ้ายเข้าถนนประเสริฐมนูกิจแล้วก็หลบหนีเข้าไปกลางซอยลาดปลาเค้า 28 ก่อนจับกุมตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลางรถจักรยานยนต์ของผู้เสียหายนะครับจากการสอบสวนในวันชัยให้การว่าก็เห็นรถมอเตอร์ไซคันดังกล่าวนั้นจอดอยู่โดยมีกุญแจรถเสียบคาเอาไว้นี่แหละครับตรงนี้สำคัญนะฮะเวลาเราไปจอดรถมอเตอร์ไซค์ที่ไหนก็แล้วแต่อย่าปิดเครื่องอย่างเดียวนะครับดึงมันออกมาด้วยไม่แค่ดึงเองนะครับท่านผู้ชมครับมันไม่ได้ยากอะไรเลยนะ เนี่ยแหละครับมันเสียบเอาไว้เนี่ย มันเป็นการ เหมาะมากในการที่จะขโมยรถนะครับ ก็เลยลักขโมยนะครับแล้วก็ขับหนีหลบไปนะครับ โดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นไล่ติดตามอย่างกระชั้นชิดก่อนจนมุมถูกจับได้ในที่สุดนะครับเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบประวัติแล้วครับพบมีหมายจับจากศาลอาญานะครับ แล้วก็ข้อหานี่นะครับ ร่วมกันฉ้อโกงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์แล้วก็ข้อหาลักทรัพย์รถจักรยานยนต์จึงควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนที่สน.บางเขนดำเนินคดีตามกฎหมายกันต่อไปนะครับ